สวัสดีครับ ชายท่านหนึ่งถามผมในระหว่างดูดวงว่า นั่งสมาธิแล้วดับทุกข์นั้น ทราบได้ยังไง สังเกตได้ยังไง มีพยานหลักฐานได้ยังไงว่าทุกข์ถูกดับไปในขณะนั่งสมาธิ ผมก็เลยพาเขาลองนั่งดูด้วยกันในห้องดูดวง ทำใจให้สงบสงบ หายใจเข้าให้รู้สึกว่าพุทหายใจออกให้ภาวนาหรือรู้สึกว่าโธ เขาก็ลองทำตาม พอทำไปได้สักประมาณครู่หนึ่งผมก็เลยถามว่า รู้สึกว่าบางส่วนของร่างกายมันหายไป มันมาจดจ่อที่ปลายจมูกลมหายใจใช่ไหม เช่นหน้าตักรู้สึกคล้ายๆหายไป แขนสองข้างคล้ายๆหายไป เพราะว่าจิตมันมาเพ่งอยู่ที่ปลายจมูก สังเกตอาการลมเข้าลมออกใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ ผมก็เลยถามต่อว่า และจริงๆหน้าตักแขนได้หายไปไหม หรือว่ายังมีอยู่ เขาก็ตอบว่ายังมีอยู่ ผมบอกนั่นแหละ สังขารมันเริ่มระงับ เริ่มดับได้เป็นบางส่วน ต่อไปมันก็จะดับไปตามขั้นตอนเช่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ค่อยๆดับไปดับไปดับไป จนกระทั่งดับทุกข์ในที่สุด สุดๆก็คือดับอัตตา การยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจนบรรลุธรรมในที่สุด นี่คือพยานหลักฐานว่าการนั่งสมาธิภาวนาสามารถดับได้ แล้วก็ค่อยๆดับเป็นขั้นเป็นตอน ขอให้ฝึกอย่าท้อแล้วก็จะพบว่าดับได้แม้กระทั่งกิเลสและตัวตนของตัวเอง ก็นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมรับทราบกันนะครับ สวัสดีครับ